ครับสวัสดีครับ พี่น้องพบกับอิสานบ้านหนองหวายคือเก่า มื้อนี้พบพ้อกันยามแลงๆพี่น้อง อยู่บรรยากาศ ริมฝั่งหนอง มื้อนี้มา เผาถ่าน ครับถ่าน เฮ็ดไว้ใช้ก็เริ่มร่อยหรอแล้ว ตอนนี้ก็จุดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผม บ่ได้จุฟืนแล้วนะครับ ฟืนที่อัดไว้ก็บ่ได้จุแล้ว ให้พี่น้องเบิ่ง ฟืน บ่ได้จุอยู่ส่ำใดอยู่ส่ำนั้นคือจั่งผมบอกพี่น้องไว้ละ แต่ว่ากล้องมันลงไปส่องบ่ได้ กำลังพีคเลยตอนนี้แก๊สกำลังหมุนเข้า ตอนนี้ก็ฟืนกับผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้ ก็มี หยอดน้ำมันเครื่องไปเรื่อยๆเล็กน้อย บ่ต้องไหลแรงครับ เพราะว่าช่วงนี้แก๊สติดแล้วบ่จำเป็นต้องแรง ก็สิ กลับมา เอ่อเผาถ่านให้พี่น้องเบิ่งอีกก็คือว่า มีพี่น้อง ก็บ่หลายคนดอกเพราะว่าผู้ติดตามผมก็บ่ทันหลายเนาะ เพิ่นก็ เบิ่งอาจารย์หลายๆท่านเฮ็ด แล้วก็มา มามาเบิ่งผมเฮ็ดเพิ่นก็สนใจเนาะครับ เพิ่นว่า เพิ่นว่าผม เว้าแม่นเพิ่นว่า เลยอยากถามว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเผาได้โดนโดน เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตามแล้วถังเพิ่นผุพี่น้อง พอถังเพิ่นผุแล้วเพิ่นก็เลย สงสัยว่าผมเฮ็ดจั่งใดแต่ว่า ผมยังเผาบ่ทันเพิ่นเลยเพิ่นเบิ่งผมแต่ว่าเพิ่นไปก่อนผมแล้ว ผมครั้งนี้ครั้งที่สิบครับ เผาเป็นครั้งที่สิบ ยังบ่ทันยังบ่มีปัญหาเรื่อง ยังบ่มีปัญหาเรื่องเอ่อ ถังทะลุนะครับ ก็คิดว่าหนีบ่พ้นดอก <laughs> คิดว่าหนีบ่พ้นแน่นอนเพราะว่า อ่าอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นก็ว่าใช้ไปประมาณสิบเอ็ด สิบสองเทื่อมันก็ทะลุเพิ่นว่า ก็สิได้แก้ คือจั่งเอ่อ คือจั่งเพิ่นเข้ามาถามอะล่ะครับว่า เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้ใช้โดนโดน เดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้มื้อใดถังผมทะลุมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะ ผมสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ว่าผมสิแก้แบบใด <laughs> ตอนนี้ให้มันทะลุก่อนพี่น้อง ไฟติดแก๊ส นี่นะครับ แรงๆจั่งซี้เลย ยิ่ง ยิ่งกลางคืนยิ่งสิ เห็นชัดเจนกว่านี้ นะครับ แห้งเนาะ ไม่ฝนตก สามสี่มื้อว่าหันก็ พอซุ่มๆนี่แหละครับก็บ่บ่ถึงกับแห้งพอซุ่มๆจากที่พยายามกันปั๊มกันอยู่ดนครับพี่น้อง ตั้งแต่ช่วงค่ำๆนะครับ แก๊สติดขึ้นมาแล้วก็ดับนะครับ เป็นไม้ละกำ ไม้ละกำแบบหมาดๆเลย แต่แต่ตัดมาก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมาเอ่อมาฮ้อนไว้ ฮ้อนไว้แล้วก็ฝนตกซุมื้อซุมื้อครับพี่น้อง ก็ย้านมันเผาบ่ได้ ก็เลยมาลองเผาเบิ่งแบบหมาดๆหมาดอีหลีแต่ก็ใหญ่นำนะครับ เป็นไม้ละกำนะพี่น้อง โอ้โหกว่าสิติด เป็นจริงเป็นจังขึ้นมาได้นะครับ บ่ธรรมดา <laughs> พี่น้องอย่าลองเลยเด้อครับ เฮ็ดทดสอบเบิ่งว่ามันสิ มันสิเป็นผลจั่งใดนะครับ อันนี้ผมทดสอบเบิ่ง พี่น้องบ่ต้องลองดอกโอ้ยาก กว่าสิติดขึ้นมาแบบเป็นจริงเป็นจังแบบนี้นะครับ บ่ธรรมดา ผมก็ ปั๊มมันมาแต่พุ่นละ ก็บ่แนะนำให้พี่น้องเผาเด้อ ถ้าไม้บ่แห้ง ไม้บ่แห้งพี่น้องบ่ต้องเผาดอกเมื่อย เสียเวลานะครับอันนี้ทดสอบให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกว่า ว่ามันสิเป็นคือเขาเจ้าว่าบ่ ท่อนไม้ก็แบบนี้เลย นะครับ ฮะ ท่อนไม้เอาลงแบบนี้เลยเด้ บ่ได้ผ่าบ่ได้แบ่งอิหยังเลยเด้อพี่น้อง ตัดท่อนระยะศอกหนึ่งศอกหนึ่ง เป็นไม้ละกำนะครับที่วางอยู่ข้างๆนี่ พี่น้องเห็นบ่ อันเนี้ยผมค้างไว้ปากท่อเลย แม่นบ่ไหม้เอา แล้วสิให้มันคายแก๊สได้นี่มันโอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ต้องลอง เสียเมื่อยครับ ปล่อยให้มันแห้งซะ พี่น้องบ่ต้องลองเด้อครับเด้อ ยากอีหลี เบิดฟืนใต้เตานี่บ่แม่นน้อยนะครับ ฟืน ที่สอดใต้เตานี่เบิดบ่แม่นน้อยนะกว่าสิติดได้นะครับ บ่ต้องลองเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอ่า ผู้ใดสิเฮ็ดใช้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดมาเป็น บ่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดคลิปคือผมนะครับ พี่น้องบ่ต้องลอง ปล่อยให้มันแห้งนะครับ เอาให้แห้งเลยนะเอาให้มัน เอาให้ไหม้ตรงเนี้ยนะครับ ตรงไม้ตรงเนี้ยให้มันแตก ให้มันแตกให้มันเหลาจะค่อยเอามาเผานะครับถ้าเป็น บ่ต้องเผานะครับ เมื่อยนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าเมื่อยแท้ๆ แต่กะ แต่คันอยากลองก็ลองได้ครับพี่น้อง แต่ว่าไม้ใต้เตานี่ ทุกอย่างครับ ทั้งน้ำมันเครื่อง ทั้งไม้ท่อนใหญ่ ไม้ดีนะครับ คัดสรรไม้ดียัดเลย ตอนนี้น้ำมันเครื่องเบิด เนี่ยครับ น้ำมันเครื่องเบิดนะครับ เหลือแต่ไม้ ถอดออกมาแล้ว โบกน้ำมันเครื่อง ผมถอดออกมาแล้วพี่น้อง เหลือแต่ไม้ ไม้ลำใหญ่ๆเนี่ย เบิดไปประมาณ สี่ท่อนนะครับ สี่ท่อนใหญ่ๆเลยเด้ บ่แม่นท่อนน้อยๆนะครับ กว่าจะติดขึ้นมาได้ โอ้ ปั๊มกันอยู่คักเติบพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่ง เราถามไปเบิ่งตอนมื้ออื่นเช้าว่ามันสิไหม้เบิดบ่ เพราะว่าตอนนี้แก๊สติด ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่ะ นี่นะครับ การติดแก๊สแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้พี่น้อง อ่า ฟืน ฟืนตรงนี้ถอยออกมาแล้วนะครับ ถอยออกมาแบบเอาออกมาเลย แต่ว่าข้างในนะครับ แก๊สข้างในยังทำงาน เดี๋ยวผมสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง อ่าครับ ลดแสงได้ส่ำนี้เต็มที่แล้วพี่น้อง ไฟแห้ง แห้งคักอีหลี แบบล้นจอเลย ล้นเตาล่างเลยนะพี่น้อง แก๊สแบบรุนแรงแห้ง เพราะว่ามันเป็นไม้ใหญ่ครับพี่น้อง ไม้น้อยก็บ่เห็นคักปานนี้นะครับ ไม้น้อยบ่แห้งปานนี้เด้ ตรงนี้ไม้ใหญ่พี่น้อง ใหญ่คัก ไฟแห้งอีหลีพี่น้อง แก๊สแห้งอย่างจังเลย